สวัสดีครับมาดูตะกร้อต่อนะครับฝั่งนี้สาทรนะครับหลังเท้านะครับ โอ้โหพี่บอยเสิร์ฟตรงนี้โอ้โห ต่อ 3-1 ครับพี่บอยสาทรต่อ 3-1 ครับหลังเท้านะครับ ดูกันไปยาวๆครับ พี่บอยสาทรต่อฝั่งโน้น3 คนนะครับแต้มตอนนี้พี่บอยสาทรนำอยู่ครับ เตะ sunback ครับโอ้โห เตะ sunback อย่างนี้ใครจะเกี่ยวครับ ฝากด้วยนะครับเพื่อนๆครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับ กับช่องบ่าวเบนนะครับ เสิร์ฟมาตรงนี้ครับยังอยู่ครับพี่บอยสาทรครับ โอ้โหซ้ายครับ โอ้โห ครับ ถือว่าถนัดหรือเปล่าครับโอ้โหขึ้นเตะครับ ขึ้นเตะแล้วครับเนี่ย ขึ้นเตะโอ้โหลูกลง เบานิดเดียวครับแต่ตัวเตะนี่ลงอย่างแรงเลยครับพี่บอยสาทรนะครับฝากกดไลค์กดแชร์พี่บอยด้วยครับ แต่ก็สนุกสนุกอย่างนี้ครับเหลี่ยมอย่างนี้หาดูไม่ค่อยมีนะครับ บอยเสิร์ฟครับ โอ้โหยังอยู่ครับ โอ้โห ถือว่าเจ๋งมากครับต่อ 3-1 ครับ ใช้เสิร์ฟมาตรงนี้ พี่บอยลากไปนะครับพี่บอยทำไงครับพี่บอยเตะ sunback ข้ามไปครับ มาดูกันไปครับ ลิด sunback เตะครับยังอยู่ครับเกี่ยวซ้ายครับ โอ้โหยังอยู่ครับไม่มีใครมาช่วยครับ โอ้โห ปีเตอร์ได้ยืนเกะกะแกหรือเปล่าครับ ออกไงออก ออกนะเมื่อกี้ ดูครับก็ 3-2 ครับพี่บอยสาทรครับลากไปครับทำไงครับ เคลียร์ซ้ายครับ อิลิสันแบ็กเตะหายครับลูกนี้โอ้โห มาแล้วครับ 4-2 แล้วครับฝั่งนู้นครับ
ฝั่งนั้นเล่นได้อะเพราะว่าเขาเตะหายอยู่แล้ว
ฝั่งนั้นเตะดีมากครับลิดซันแบ็กครับพี่บอยสาทรทำไงครับ พี่บอยทำไงครับ โอ้โห 3-1 เคลียร์ไม่แล้วครับลูกนี้ โอ้โห แต่ก็ฝั่งนู้นยังล้มกันอยู่ครับ โอ้โหนี่แหละครับความสนุกของตะกร้อครับ อาจมีล้มลุกคุกคานไปธรรมดาครับ การเล่นครับธรรมดาครับ พี่ชัยทำไงครับโอ้โหพี่ชัยเล่นเองเลยยกเองเตะเองเลยครับโอ้โห แกถนัดมากครับพี่ชัยครับ ยังอยู่อีกครับเตะชิบหายแล้วครับลูกนี้เฮ้ยชิบหายไม่ใช่ครับพูดผิดครับ ขอโทษครับเตะอย่างนี้ครับโอ้โหพี่ฤทธิ์บอกเตะอย่างนี้ครับแต้ม4-2แล้วครับ ครับพี่ฤทธิ์เตะลูกนี้เตะหายครับแต่ก็ดีครับ เป็นรองครับ ก็ฝั่งนี้เป็นต่อครับ ลงจริงๆฝั่งนี้ก็เป็นรองครับ ต่อ 3-1 เลยครับเหลี่ยมนี้ แกไม่มีลูกเสิร์ฟหรือเปล่าครับพี่บอยครับแต้ม5-2ครับฝั่งนู้นนำครับ โอ้โห ล้นข้ามครับ ทำไงครับ ฤทธิ์เตะซันแบ็กมาลูกนี้โอ้โหแตกครับพี่บอย ดูตะกร้อต่อครับ6-2พี่บอยไปไหนครับลูกนี้แก้เลยครับได้แต่แก้ครับ พี่ชัยยังอยู่ครับเตะซันแบ็กโอ้โหยังอยู่ครับทำไงครับม้วนเลยครับลูกนี้ ต้องขึ้นเตะนะครับถ้าไม่ขึ้นเตะไม่ได้นะครับลูกนี้ครับ โอ้โห ก็ต้องดูกันยาวๆนะครับ ดูกันไปยาวๆเลยแล้วก็ ใครเป็น FC พี่บอยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับพี่บอยสาทรนะครับ แต้ม2-6ครับเสิร์ฟไปไหนครับพี่บอยครับเสิร์ฟไปลูกนี้ ชายยก พี่ฤทธิ์ล้นโอ้โหพี่บอยครับ ภาษาตะกร้อเขาเรียกว่าทำหมูหกครับลูกนี้ครับ แกบอกน่าเสียดายมากครับ ดูพี่ชัยเชียงกงเสิร์ฟต่อครับ6-2ครับเสิร์ฟมาตรงนี้ครับพี่บอยเปิดลากครับ ขึ้นเตะแล้วครับตะกร้อออกครับ โอ้โห แกไม่ได้เตะประจำนะครับ เลือกเต็มรอบครับแกเตะออกไปเยอะเลยครับพี่บอยสาทรครับนี่2-6ครับ โอ้โหลูกนี้รับแตกครับ บอยเสิร์ฟไปครับลูกนี้ครับ พี่ฤทธิ์เตะซันแบ็กโอ้โหเตะซันแบ็กดีครับพี่ฤทธิ์ครับฉายาก็พี่ฤทธิ์ซันแบ็กนะครับ6-3ครับเสิร์ฟหยอดครับโอ้โหแตกครับพี่บอยโอ้โห แต่ก็อะไรครับเนี่ยพี่บอยครับ แต้ม7-3นะครับพี่ชัยเสิร์ฟมาดีมากครับพี่บอยไปแล้วครับ เตะซันแบ็กข้ามไปลูกนี้ยังอยู่อีกครับยังอยู่นะครับ โอ้โห ลูกนี้ครับ บอยสาทรเสิร์ฟไปครับปั่นไปลูกนี้หาพี่ชัยเชียงกง โอ้พี่ชัยแกยกนี่โอ้โห ยกหลังเท้านี่แกถนัดมากเลยพี่ชัยเชียงกงครับ ดูเหมือนไม่มีอะไรครับ เกี่ยวมับเลยครับหลังเท้าแกครับ ดูพี่บอยแกจะเสิร์ฟไปไหนครับลูกนี้ครับ แต้ม3-7ครับพี่บอยสาทรครับยังได้แต้ม3-7ครับเสิร์ฟหยอดครับลูกนี้ พี่ฤทธิ์ซันแบ็กโอ้โหติดเกี่ยวครับ พี่บอยโอ้โหซันแบ็กข้ามไปครับสแกงามครับไม่ตายใช่ไหมครับโอ้โห ฝั่งโน้นบอก ไม่ตายใช่ไหมดาบแรกครับต้องเจอดาบ2ครับผม แต้ม8-3ครับพี่ชัยชงกงเสิร์ฟไม้แล้วครับพี่บอยลากไปไหนครับ เคลียร์ซ้ายครับเคลียร์อย่างนี้ไม่ตายนะครับ ไอ้ซันแบ็กโอ้โห ตะกร้อดีครับลูกนี้ครับ พี่บอยแกสู้ได้หรือเปล่าครับแผนนี้9-3ครับพี่บอยโอ้โหตะกร้อออกครับลูกนี้ครับ ฝั่งพี่บอยสาทรนี้ขาดเลยครับแต้มครับ เดี๋ยวพี่บอยจะเสิร์ฟไปไหนครับลูกนี้เสิร์ฟไปครับหาพี่ชัยครับพี่ชัยยก พี่ฤทธิ์ซันแบ็กครับเตะอย่างนี้ก็เตะหายนะครับเตะออกครับลูกนี้ครับ โอ้โห4-9ครับพี่บอยเสิร์ฟต่อครับบอยเสิร์ฟหยอดโอ้โหเสิร์ฟดีมากครับลูกนี้ครับ5-9แล้วครับ พี่บอยฮุดขึ้นมาสู้แล้วครับ5-9พี่บอยสาทรเสิร์ฟไปไหนครับเสิร์ฟปั่นหยอดตรงนี้ สบายสบายครับโอ้โหเตะอย่างนี้ใครจะเกี่ยวล่ะครับพี่ฤทธิ์ครับ พี่ชัยเชียงกงเสิร์ฟไปไหนครับ9-5ครับมาลงนี้เสิร์ฟมาครับพี่บอยยก ทำยังไงครับ เคลียร์ซ้ายครับสบายสบายครับพี่ชัยบอกพี่ฤทธิ์เตะหายโอ้โห เตะแบบนี้ใครจะเกี่ยวแล้วครับโอ้โหพี่บอย คิดหนักแล้วครับพี่บอยสาทรเราครับ เจอเหลี่ยมนี้ครับ แต้ม0-5แล้วครับตอนนี้ครับพี่ชัยเสิร์ฟได้แต้มหรือเปล่าครับ อะไร พี่บอยไปไหนครับพี่บอยเตะซันแบ็กข้ามไปครับ อ้าวติดเกี่ยวพี่ฤทธิ์ทำไงครับฤทธิ์สแกงามโอ้โหเตะหนักเตะแรงครับพี่ฤทธิ์ซันแบ็กครับ มาดูตะกร้อลูกนี้ครับ11-5ครับลูกเดียวเกมครับลูกนี้ ชัยเสิร์ฟมาครับพี่บอยทำไมลากครับลากเขี่ยอย่างนี้ก็สบายดีครับอย่างเงี้ยพี่ฤทธิ์ทำไงเตะซันแบ็กคล้องมาครับ พี่บอยไปไหนครับ ยังอยู่ครับสบายสบายครับไม่ตายใช่ไหมครับโอ้โห game over ครับพี่ชัยครับ บอยสาทรแพ้นะครับ แพ้กับค่ายสแกงามไปครับขอบคุณนะครับเพื่อนๆฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับขอบคุณครับ